บทที่10เมื่อตัดสินใจได้แล้วนางก็ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านพูดอะไรกันในเมื่อท่านกับข้าเป็นสามีภรรยากันเราก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ เสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนั้นก็หลุบตาลงมองนางเห็นนางเหมือนยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มซ้ำตรงหว่างคิ้วยังแฝงความหมายบางอย่างเขาได้ยินนางพูดต่อว่า สตรีข้างนอกพวกนั้นหากท่านชอบคนไหนก็บอกข้าข้าจะจัดการให้ท่านเองสีหน้าของเสี่ยวจันถิงก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันทีแต่เสี่ยวซึงฮวาไม่สังเกตสักนิด นางยังกล่าวต่ออย่างยิ้มแย้มข้าอายุมากแล้วเกรงว่าจะมีลูกไม่ได้อีกแต่ยังดีที่เรารับคนเข้ามาเพิ่มได้ต่อไปหากมีลูกก็ยกให้เป็นลูกของข้าเด็กๆจะได้มีเพื่อนอย่างไรเล่า ปากพูดเช่นนี้แต่ในใจกลับคิดว่าหญิงแพทย์สยาคนไหนคิดจะมีลูกกับเขาก็ต้องผ่านด่านข้าไปก่อนสีหน้าของเสี่ยวจันถิงเย็นชาดวงตาแปล่งแววเยาะหยันยากเข้าใจเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า พ่อบ้านใหญ่จะมารายงานเรื่องในจวนให้ฮูหยินฟัง สิ้นเสียงของเขาชายชราคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาเขามีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับพ่อบ้านไฉที่เคยพบกันก่อนหน้านี้ราวกับว่าขกมาจากพิมพ์เดียวกันเพียงแต่คนผู้นี้มีผมงอกขาวและใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นก็เท่านั้นพ่อบ้านใหญ่กล่าวอย่างยิ้มแย้ม บ่าวชัยเย่คำนับฮูหยินขอรับกล่าวพลางทรุดร่างสารลิกลงคุกเข่าเสี่ยวซึงฮวาเห็นเช่นนี้ก็รู้ทันทีว่าก่อนนางมาพ่อบ้านใหญ่ผู้นี้คงเป็นผู้ดูแลเรื่องทั้งหมดในจวนนางคิดอยากจะดึงอีกฝ่ายมาเป็นพวกดังนั้นจึงกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าพ่อบ้านใหญ่รีบลุกขึ้นเถิดต่อไปข้ายังมีเรื่องต้องพึ่งพาท่านอีกมากใหญ่ต้องเกรงใจเช่นนี้ด้วยสองนายบ่าวพูดจาปราศัยกันอยู่ครู่หนึ่งก็วกเข้าประเด็นพ่อบ้านใหญ่เริ่มรายงานเรื่องต่างๆภายในจวนโหเย่ให้นางฟังพร้อมทั้งมอบบัญชีรายชื่อบ่าวในจวนกุญแจห้องต่างๆสัญญาขายตัวโฉนดที่ดินสมุดบัญชีของร้านค้าแต่ละร้านรวงทั้งตั๋วแลกเงินให้นางเซียวซิงฮวารับมากวาดตาดูรอบหนึ่งพบว่าเอกสารเหล่านั้นมีเป็นปึกใหญ่ซ้ำยังมีตัวหนังสือเต็มพืชไปหมดนางรู้หนังสือไม่มากดังนั้นจึงทำได้เพียงแค่หยิบตั๋วแลกเงินขึ้นมานับโดยไม่มองเอกสารอย่างอื่นนับดูก็พบว่าหลายสิบใบยิ่งคำนวณดูคร่าวๆนางก็ยิ่งปลาบปลื้มใจเสี่ยวจันถิงนี่รวยเป็นบ้าไม่รู้ว่าไปเอาเงินมาจากไหนใช้แปดชาติก็ใช้ไม่หมดนางหันไปมองโฉนดที่ดินบ้างขณะที่กำลังงงอยู่นั้นพ่อบานใหญ่ก็กล่าวขึ้นว่า บรรดาศักดิ์โหในรัชกาลนี้มีบรรดาศักดิ์แต่ไม่มีที่ดินแต่โหเย่ของเราได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้พระองค์กรจึงได้รับพระราชทานที่นาชั้นดี 1,000 หมู่ขอรับ จากนั้นเขาก็เริ่มอธิบายให้เสี่ยวซึงฮวาฟังว่าโฉนดใบไหนคือที่ดินที่ไหนปลูกอะไรอยู่ใบไหนเป็นภูเขาที่ไหนมีผลผลิตอะไรมากเป็นพิเศษเสี่ยวซิงฮวายิ่งฟังดวงตาก็ยิ่งเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับเห็นทองคำกองเป็นภูเขาอยู่ตรงหน้านางมองตั๋วแลกเงินและโฉนดที่ดินเหล่านี้เหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาใจคิดว่าชาตินี้ไม่ต้องกลุ้มใจอีกแล้วบุตรชายไม่เอาไหนของนางยังฝันอยากจะเปิดร้านขายยาสมุนไพรขนาดใหญ่ในเมืองหลวง เชอะช่างมักน้อยเสียจริงบิดาของเขามีร้านค้าตั้งหลายสิบล้านไม่ว่าร้านไหนก็ใหญ่โตกว่าร้านขายยาสมุนไพรที่อำเภอไปหวานจือทั้งนั้น นางดีใจจนยิ้มไม่หุบปลื้มใจจนน้ำตาแทบร่วง นางแทบอยากไม่อยากจะเชื่อต่อไปนี้ ของพวกนี้เป็นของข้าทั้งหมดถือ เสี่ยวจันถิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านข้างสีหน้าเรียบเฉยได้ยินเช่นนี้มุมปากที่เมมแน่นก็กระตุกครั้งหนึ่งพ่อบ้านใหญ่หัวเราะพลางกล่าวว่า ฮูหยินต้องเป็นผู้ดูแลเรื่องทั้งหมดภายในจวน ตั๋วแลกเงินโฉนดที่ดินรวมทั้งสมุดบัญชีเหล่านี้ ฮูหยินย่อมมีอำนาจตัดสินใจโดยเด็ดขาด เสี่ยวซิงฮาวาถือตั๋วแลกเงินเหล่านั้นด้วยความปลาบปลื้มจนอยากหัวเราะออกมาดังๆสัก3 ครั้ง แม้พ่อบ้านใหญ่กับสาวใช้ที่คอยปฏิบัติอยู่ข้างๆจะรู้ว่าฮูหยินท่านนี้ช่างน่าสนใจนักแต่ใครจะกล้าเปิดเผยสิ่งที่คิดออกมา พวกเขาจึงได้แต่ก้มหน้าตาพลางพยายามกลั้นหัวเราะสุดความสามารถเสี่ยวซึงฮวาดีใจอยู่คนเดียวครึ่งค่อนวันแต่พอเบือนหน้าไปด้านข้างก็เห็นเสี่ยวจันถิงเข้ามาพอดีถึงตอนนี้นางค่อยนึกออกว่าตั๋วแลกเงินโฉนดที่ดินสัญญาขายตัวรวมทางร้านค้าเหล่านี้ล้วนเป็นของเสี่ยวจันถิงเขาเป็นคนมอบพวกมันให้นาง หลังจากได้ครอบครองตั๋วแลกเงินกับโฉนดที่ดินเสี่ยวจันถิงในสายตาของเสี่ยวซึงฮวาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อก่อนมองอย่างไรก็รู้สึกว่าเขาเป็นโจรราคะไร้จิตสำนึกสมควรตายแต่ตอนนี้มองอย่างไรก็รู้สึกว่าโหเย่ท่านนี้ช่างมีรูปร่างหน้าตาสง่างามสมเป็นยอดคนทั่วร่างก็เหมือนถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองเปล่งประกายเจิดจ้าแสบตานางยิ้มให้เสี่ยวจันถิงแล้วพยายามไปยืนอยู่ข้างๆเขาอย่างรวดเร็วราวกับกระแสลมหอบหนึ่งปากก็เรียกเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน พี่เทียต้าน นางไม่เรียกเขาว่าเทียนต้านตรงๆเหมือนตอนแรกไม่เรียกเขาว่าหัวเย่อย่างเหินห่างเหมือนตอนหลังยิ่งไม่เรียกเขาว่าจันถิงเหมือนช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานางเรียกเขาว่าพี่เทียนต้านเสียงเรียกพี่เทียนต้านนี้เรียกที่ว่าออดอ้อนอ่อนหวาน จนทำให้ผู้คนรู้สึกชาไปทางร่างเลยทีเดียวใบหน้าของเสี่ยเทียนต้านแข็งกระด้างเขานั่งตัวตรงอยู่บนเก้าอี้พลางมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้าเฉยชาราวกับว่าไม่เคยได้ยินเสียงเรียกของเสี่ยวซึงฮวาเสี่ยวซึงฮวากัดริมฝีปากก่อนจะหันไปส่งสายตาให้คนที่อยู่ข้างๆพอบานใหญ่เห็นเช่นนี้ก็รีบนำเหล่าสาวใช้ถอยออกไปเสี่ยวซึงฮวาในยามนี้มองสามีผู้มีใบหน้าเย็นชาด้วยความรู้สึกว่า อย่าว่าแต่เทียบพี่เทียต้านเลยต่อให้ต้องถูกทรมานบนเตียงเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็คุ้มค่านางกัดริมฝีปากพลางหลุบตาลงเล็กน้อยจากนั้นก็ขยับเข้าไปใกล้ด้วยท่าทีขลาดพลางกล่าวเสียงเบาว่า ท่านยังโกรธข้าอยู่หรือพี่เทียต้าน แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วแต่นางยังจำลูกไม้ที่เอาอกเอาใจขอนั่นขอนี่จากเขาได้ดีคนอย่างเขาชอบไม้อ่อนไม่ชอบไม้แข็งหากคิดจะเกลี้ยกล่อมเขาก็ต้องพูดเสียงอ่อนเสียงหวานแล้วกอดแขนของเขาเอาไว้ด้วยท่าทางออดอ้อนบานหน้าต่างฉลุลายดอกลิงฮาวาเปิดแง้มอยู่ทำให้เสี่ยวจันถิงมองผ่านหน้าต่างออกไปก็จะเห็นสวนซึ่งอยู่ไม่ไกลออกไปนักภูเขาหินจำลองบึงน้ำต้นสนเขียวชอุ่มผลซิ่งสีแดงผลท้อสีเขียวต้นหลิวริมบึงสายลมที่โชยพัดมาทำให้กิ่งต้นหลิวขยับเบาๆไม่รู้ว่านกนางแอ่นเข้ามาบ้านฉะไหนโฉบมาทำให้ผิวน้ำแตกกระจายเป็นวง ตอนนั้นเขาเลือกเรือนฟูอินก็เพราะชื่นชอบภาพทิวทัศน์นี้บางครั้งทำให้เขารู้สึกเหมือนได้มองเห็นทะเลสาบแห่งนั้นภูเขาลูกนั้นต้นไม้ต้นนั้นที่เชิงเขาคุยจี้ทั้งยังทำให้เขาหวนระลึกถึงเด็กสาวซึ่งยืนยิ้มหวานอยู่ใต้ต้นซิ่ง เสียงเรียกพี่เทียนต้านที่ข้างหูทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปยังหมู่บ้านตาจวนจืออีกครั้งตอนนั้นสาวน้อยกลัวเจ็บก็เลยไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้แต่หากเขาใช้กำลังนางก็จะใช้ลูกไม้นี้เขาชอบให้นางออดอ้อนชอบมองนางซบอยู่กับอกของเขาชายหนุ่มเม้มริมฝีปากแน่นลำคอร้อนเผาราวกับถูกไฟเผาในอกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเอ่อล้นออกมา เซียวซึงฮวาเห็นตัวเองเรียกเขาสองครั้งแล้วแต่กลับไม่มีปฏิกิริยาตอบรับก็แทบจะสะบัดหน้าจากไปเสียเดี๋ยวนั้นแต่พอเหลือบไปเห็นกองตั๋วแลกเงินกับโฉนดที่ดินบนโต๊ะนางก็พร่ำบอกตนเองว่าต้องอดทนไม่อดทนไม่ได้หากเขาโมโหขึ้นมาแล้วไม่ยอมให้นางล่ะอดทนในสิ่งที่ผู้อื่นไม่สามารถทนได้ถึงจะเป็นยอดคนด้วยเหตุนี้นางจะยิ่งพูดเสียงอ่อนเสียงหวานกว่าเดิมเสียงนุ่มๆนั้นคล้ายกับเสียงนกขมิ้นแรกเกิดสำนางยังทิ้งตัวลงนั่งบนตักของเขาและยกแขนขึ้นโอบรอบลำคอของเขาเอาไว้อย่างไม่อายเลยสักนิด พี่เทียนต้านในที่สุดข้าก็รู้แล้วต่อไปพวกเราจะได้เสพสุขไม่มีที่สิ้นสุด บุรุษผู้มีใบหน้าแข็งกร้าวค่อยๆเบนสายตากลับมาที่ใบหน้าของนางดวงตาเปล่งประกายสุขใสทั้งคู่ของนางแฝงไว้ด้วยความหวังในที่สุดริมฝีปากเม้มแน่นของเขาก็ยกโค้งขึ้นเล็กน้อยแต่รอยโค้งนี้ทำให้ใบหน้าแข็งกร้าวของเขาดูอ่อนโยนขึ้น เสี่ยวจันถิงจ้องภรรยาของตนเองโดยแววตาเร่าร้อน เอ่ยเสียงแหบพร่า รู้ก็ดีแล้ว นางเห็นเช่นนี้ก็รู้ว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่ดังนั้นจึงนั่งอยู่บนตักของเขาแล้วกอดแขนเขาเอาไว้อย่างอารมณ์ดี พี่เทียนต้านเงินทองของท่านก็ล้วนเป็นของข้าใช่หรือไม่ เขาจ้องมือของนางที่กอดแขนของเขาเอาไว้นิ่งพลางกล่าว ใช่ คำตอบนี้ทำให้เซียวซึงฮาวาปลาบปลื้มใจมากนางโผล่เข้าไปในอ้อมอกของเขาและใช้แขนทั้งสองข้างกอดเอวของเขาเอาไว้แน่นใบหน้าแนบกับแผงอกร้อนเผาของเขา พี่เทียนต้านดีจริงๆเลย เสี่ยวจันถิงใช้มือแข็งแกร่งกดเอวนุ่มของนางเบาๆเพื่อให้ร่างของนางแนบกับร่างของเขามากขึ้นอีกนิด ร่างของนางแนบชิดอยู่กับแผงอกของเขาสามารถสัมผัสได้ถึงแผงอกที่กำลังขยับขึ้นลงรวมทั้งเสียงหัวใจที่กำลังเต้นเป็นจังหวะ นางพอใจมากพอใจจนต้องยอมถอนใจออกมาพลางหลับตาลงแล้วพูดว่า พี่ชายคนดีตอนท่านจากไปข้าเฝ้ารอแล้วรอเล่าให้ท่านรีบกลับมาอีกฝ่ายนิ่งเงียบไปนานจึงได้พูดว่า อย่างนั้นหรือข้าคิดว่าเจ้าไม่อยากให้ข้ากลับมาเสียอีก ได้ยินเขาพูดไม่เข้าท่าแบบนี้นางก็แอบเหลือบมองหน้าเขาแวบหนึ่งแต่กลับอ่านสีหน้าไม่ออกนางจึงได้แต่เขย่าแขนของเขาเบาๆพลางกล่าวอย่างเชิงว่า จะเป็นไปได้อย่างไรพี่เทียนต้านกลับมาแล้ว ซึ่งฮาวาก็ไม่ต้องลำบากขึ้นไปตัดฟืนบนภูเขามีภูเขาเงินภูเขาทองให้ใช้ไม่มีวันหมดมีขาหมูตุ๋นให้กินไปตลอดชีวิตมีข้าทาสบริวารมากมายคอยรับใช้ เจ้ายังจำคำพูดเหล่านี้ได้อีกหรือชายหนุ่มถามเสียงแหบพร่า ต้องจำได้อยู่แล้วหลังจากออพูดตามน้ำไปนางจึงนึกขึ้นได้ว่าเขาเคยพูดแบบนี้จริงๆเสี่ยวซึงฮวานิ่งอึ้งไปทันทีใช่ตอนที่เขากำลังจากไปนางกอดนิวตันซึ่งยังแบเบาะอยู่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่บนเตียงเขากอดนางเอาไว้และพูดกับนางว่า เขาอยากอยู่กับนางที่เชิงเขาคุยจี้ไปตลอดชีวิตแต่เขาก็ทำไม่ได้เขาต้องออกไปวิ่งไล่ตามโลกภายนอกออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวหากเขากลับมาเมื่อใดนางก็ไม่ต้องขึ้นเขาลงห้วยลำบากทำงานอีกจะมีภูเขาเงินภูเขาทองให้ใช้ไม่มีวันหมดจะมีขาหมูตุ๋นให้กินไปตลอดชีวิตจะมีข้าทาสบริวารมากมายคอยรับใช้เขาบอกว่าเขาจะทำให้นางมีชีวิตแสนสุขสบายเหมือนในงิ้วมีชีวิตอย่างที่นางควรจะได้มีตั้งแต่แรกเขาพูดคำพูดเหล่านี้มาหลายปีแล้วหลังจากได้รับข่าวการเสียชีวิตของเขาสีสันของคำมั่นสัญญาก็ค่อยๆจืดจางลงไปจนกระทั่งเลือนหายไปท่ามกลางฝุ่นละอองคละคลุ้งบนเส้นทางลี้ภัยเสี่ยวซึงฮวาซบหน้าแนบอกของเขาตามองตรงไปยังตั๋วแลกเงินกับโฉนดที่ดินที่อยู่กองอยู่บนโต๊ะพลางพึมพำว่า ของพวกนี้ข้าล้วนมีหมดแล้วนางได้มีชีวิตอย่างที่มีแต่ในความฝันแล้วเสี่ยวจันถิงกุมมือนางเบาๆพลางใช้นิ้วโป้งของตนเองลูบไล้ฝ่ามือหยาบกร้านจากการทำงานหนักของนาง เสี่ยวซึงฮวาไม่อยากให้เขาจับมือนางคิดจะดึงมือกลับแต่นิ้วของเขากลับกุมมือนางเอาไว้แน่นทำให้นางดึงกลับมาไม่ได้ อย่าลูบเลยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เมื่อก่อนเป็นอย่างไรเล่าแม้ตอนนั้นเสี่ยวซึงฮวาจะทำงานบ้านแต่นางก็อายุยังน้อยซ้ำเสี่ยวเทียนตั้นก็ยังดีต่อนางมากนางจึงมีมือที่เรียวบางราวกับต้นหอมซอยอ่อนนุ่มเหมือนไม่มีกระดูกผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านล้วนบอกว่ามือของนางเหมือนมือของสตรีสูงศักดิ์แต่เขากลับดึงมือข้างนั้นไปแตะกับริมฝีปากมือหยาบกร้านครูดผ่านริมฝีปากของเขาเบาๆต่อไปซึงฮวาของข้าจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเราจะไปหาน้ำมันบำรุงผิวดีๆมาใช้อีกไม่นานมือของเจ้าจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนแน่ เซียวซึงฮวาฟังแล้วก็ซาบซึ้งใจไม่น้อย หลายปีที่ผ่านมาเหมือนกับความฝัน ฝันที่ลำบากจนเลือดตาแทบกระเด็น ยามนี้เมื่อตื่นจากความฝัน นางก็ยังคงซบอยู่ในอ้อมอกของชายผู้นี้ คอยฟังเขาพูดจาปลอบประโลม เซียวซึงฮวาก้มลงมองมือที่ถูกเขากุมเอาไว้ จู่ๆนางก็นึกอยากพูดความในใจให้เขาฟัง พูดเรื่องเกี่ยวกับลูกๆ ในช่วงหลายปีนี้ พูดถึงแผนการในอนาคต พอเงยหน้าขึ้นนางก็เห็นแววตาเร่าร้อน ที่เขากำลังจ้องมาที่ตน แววตานั้นเหมือนแววตาที่เด็กหนุ่มในภูเขาคนนั้น มองนางในค่ำคืนเมื่อหลายปีก่อน จู่ๆสองแก้มของนางก็เริ่มร้อนเผา คำพูดที่ผุดขึ้นมาติดอยู่ในลำคอจะพูดก็พูดไม่ออก ทำไมลิ้นถูกแมวกัดไปแล้วหรือ เขาถามเสียงเบา พี่เทียนต้าน หลายปีมานี้ท่านอยู่ข้างนอกคงลำบากไม่น้อยสินะ นางก้มหน้าลงพลางเอ่ยถามส่งเดช ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ก็แค่ทำสงคราม เจ้าเองก็รู้ว่าข้าไม่มีความสามารถอย่างอื่น ทำได้ก็แต่ติดตามคนอื่นไปทำสงครามเท่านั้น มีคนไม่น้อยที่ตายไป แต่ข้าโชคดีมีชีวิตรอดมา จากนั้นก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีฐานะอย่างทุกวันนี้ ทำสงคราม เซียวซึงฮวารู้หนึ่งความสำเร็จแลกมาด้วยหมื่นโครงกระดูก เขาก้าวมาจนถึงวันนี้ได้ ไม่รู้ว่าต้องเหยียบผ่านโครงกระดูกมาไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร หลายปีมานี้ เขาเองก็คงลำบากไม่น้อยเช่นกัน ซิงฮวา ตอนนี้ข้ามีทรัพย์สินมากมาย พอให้เจ้ากับลูกๆ มีชีวิตสุขสบายไปตลอดชีวิต ต่อไป เสี่ยวจันถิงกอดนางเอาไว้พลางกล่าวเสียงอ่อนโยน ใครจะรู้ว่าเพิ่งพูดไปได้แค่ครึ่งเดียว หมิงอันก็มาขอพบ บอกว่ามีเรื่องจะรายงาน เขาเดินไปถามหมิงอันสองสามประโยคก็กลับมาบอก เสี่ยวซึงฮวาว่า เพิ่งกลับมาก็มีธุระให้จัดการมาก ให้พ่อบ้านใหญ่อธิบายเรื่องต่างๆ ในจวนให้เจ้าฟังก่อน ข้าจะกลับมาตอนเย็น เสี่ยวซึงฮวาเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยวเทียนต้าน นางมองเห็นความรัก ความอาลัยอาวรณ์ในดวงตาของเขาได้อย่างชัดเจน แววตาเช่นนี้ช่างห่างไกลเสียเหลือเกิน ห่างไกลจนรู้สึกไม่คุ้นชิน นางกัดริมฝีปากพลางพยักหน้าเบาๆ ท่านไปเถิด รอจนเสี่ยวจันถิงจากไปแล้ว นางยังคงมองตามเงาหลังของเขานิ่งอีกครู่หนึ่ง สุดท้ายก็อดทอดถอนใจไม่ได้ จริงๆ แล้วเขาก็เป็นคนมีน้ำใจไม่น้อย เขาไม่ลืมความผูกพันฉันสามีภรรยาแต่เก่าก่อน ซ้ำยังจำคำสัญญาที่ให้ไว้กับข้าได้ ตอนนี้เขาได้ดิบได้ดีแล้ว ในที่สุดข้าก็หมดทุกข์หมดโศกเสียที นางเดินไปหยิบตั๋วแลกเงินบนโต๊ะขึ้นมานับอีกรอบ ยิ่งดูก็ยิ่งนึกรัก สมองนึกย้อนไปถึงคำพูดของเสี่ยวจันถิง ที่กล่าวกับตนเองเมื่อครู่ ด้วยความปลาบปลื้มใจ รอยยิ้มผุดขึ้นบนริมฝีปากของนาง เงินมากมายขนาดนี้ ใช้อย่างไรก็ใช้ไม่หมด ชาตินี้ไม่ต้องกลุ้มใจแล้ว กำลังชื่นชมตั๋วแลกเงินอยู่ พ่อบานใหญ่ก็กลับเข้ามาอีกครั้ง เขายิ้มกว้างพลางรายงานว่า โหเย่เพิ่งกลับมาเมืองหลวง ย่อมมีเรื่องให้ต้องจัดการมากมาย หากฮูหยินรู้สึกเบื่อ ไปดูที่ห้องเก็บสมบัติได้นะขอรับ ห้องเก็บสมบัติ ขอรับ กุญแจที่มอบให้ฮูหยินไปเมื่อครู่ มีกุญแจห้องเก็บสมบัติอยู่ด้วย สมบัติในนั้นเป็นของล้ำค่า ที่โหเย่เก็บสะสมเอาไว้ในช่วงหลายปีมานี้ รวมทั้งสิ่งของที่ฝ่าบาทส่งพระราชทานให้ โหเย่บอกว่าฮูหยินเพิ่งมา ย่อมต้องการเครื่องประดับสำหรับตนเอง ฮูหยินน้อยทั้งสอง และคุณหนู ให้ท่านไปเลือกใช้ได้ตามใจชอบขอรับ ดี ไปดูกัน เซียวซึงฮวากระตือรือร้นขึ้นมาในทันที สิ่งของที่ฝ่าบาทพระราชทาน ให้กับข้าวของที่เก็บสะสมเอาไว้ย่อมเป็นของล้ำค่าสินะ ขอรับฮูหยิน เซียวซึงฮวาเดินตามพ่อบ้านใหญ่ออกจากเรือนฟูอิน บังเอิญเห็นว่าเรือนชิงจูของเซียนเหยาอยู่ตรงหน้าพอดี นางคิดว่าสมควรให้ลูกๆตามไปดูด้วย ต่อไปนี้พวกเขาจะได้มีชีวิตเช่นไร ดังนั้นจึงก้าวเข้าไปในเรือนชิงจูทันที ใครจะรู้ว่าเพิ่งเดินไปถึงเรือน ก็เห็นสาวใช้เอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาบ่าวรับใช้ทั้งหลายก็หลบหน้ากันไปหมด นางอดสงสัยไม่ได้ คุณชายใหญ่กับฮูหยินน้อยเล่า สาวใช้ฟังแล้ว ก็ได้แต่อึกอึกอักอักไม่กล้าพูดอะไรอีก นางยิ่งรู้สึกผิดปกติ ใจอดคิดไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพิ่งมาถึงจวนเจิ้นโกโห คงไม่ใช่ว่ายังไม่เคยชินก็เลยทะเลาะกันหรอกนะ คิดได้เช่นนั้นนางก็เดินตรงไปที่ห้องใหญ่ทันที ใครจะรู้ว่าเพิ่งก้าวเข้าไปด้านบน ก็ได้ยินเสียงครวญครางดังมาจากด้านใน ตามด้วยเสียงกระแทกดังโครมโครม กับเสียงคำรามเบาๆ นางชะงัก พอนึกขึ้นได้ก็อดหน้าแดงหัวใจเต้นแรงไม่ได้ เจ้าเด็กไม่รู้จักอายสองคนนี้เพิ่งเข้ามาอยู่ในจวนใหญ่ ก็เริ่มทำเรื่องแบบนี้กลางวันแสกๆกำลังก้นด่าอยู่ในใจ ก็ได้ยินเมิ่งเฉียวเอ๋อครวญครางเสียงเบาเหมือนกำลังจะร้องไห้ว่า เบาๆหน่อย นางรีบหันหน้ากลับด้วยความตกใจ แล้วก้าวออกจากเรือนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อออกจากเรือนชิงจู่แล้ว นางก็ยังนึกอยากจะด่าเด็กบ้าใจร้อนสองคนนั่นอีก แต่คิดดูอีกที เมืองเฉียวเอ๋อแต่งเข้ามา1 ปีกว่าแล้ว จนบัดนี้ก็ยังไม่มีข่าวดี ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจพวกเขาเถิด หวังเพียงแค่ว่า ท้องของสะใภ้ใหญ่จะโตขึ้นในเร็ววันก็แล้วกัน เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นพ่อบ้านใหญ่ ยืนรออยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าแย้มยิ้ม ฮูหยิน จะไปหาฮูหยินน้อยรองกับคุณหนูหรือไม่ขอรับ ช่างเถิด เหตุการณ์ที่เจอเมื่อครู่ยังทำให้หัวใจของนางเต้นแรงมาก อย่าหาแต่ว่าเรื่องอื่นอีกเลย ในเมื่อสะใภ้ทั้งสองไปไม่ได้ นางก็ไม่อยากเรียกบุตรสาวเช่นกัน ไม่เช่นนั้นจะดูลำเอียงมากเกินไป นางตามพ่อบ้านใหญ่ไปที่ห้องเก็บสมบัติเพียงลำพัง เพิ่งก้าวเข้าไป แสงสีทองระยิบระยับด้านใน ก็ทำให้นางถึงกับตาพร่า พอเพ่งตาดูก็พบว่าข้าวของในนั้นมีทั้งสีแดง สีขาวสีเหลือง ล้วนเป็นของที่ชีวิตนี้นางไม่เคยพบเห็นมาก่อน เซียวซึงฮาวาถอนใจด้วยความชื่นชม จากนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปรูปชิ้นนั้นชิ้นนี้ พ่อบ้านใหญ่ตามเข้าไปแนะนำทีละชิ้น เดี๋ยวก็ว่านี่คือปะการังที่มีความสูงราวหนึ่งคน ที่ฮ่องเต้พระองค์กรส่งพระราชทานให้ เดี๋ยวก็ว่านี่คือไข่มุกขาวจากใต้ทะเลลึก300 เมตร ที่เปยโหมอบให้ เดี๋ยวก็ว่านี่คือฉากกั้นสี่บาน ซึ่งทำจากหยกหลันเทียนทั้งก้อน เซียวซึงฮวามองดูจนตาลาย นางสนใจที่ไหนว่าเป็นอะไร หลังจากลูบคลำชิ้นนั้นชิ้นนี้ สุดท้ายนางก็เลือกแจกันหยกโบราณ คู่หนึ่งวางไว้ประดับข้างหน้าต่าง จากนั้นก็คว้าหีบใบหนึ่ง มาโกยเครื่องประดับสีทองระยิบระยับทั้งกองลงไป แล้วสั่งให้ส่งไปที่ห้องของนาง ฝ่ายเซียวเชียนเหยากับเมิ่งเฉียวเอ๋อหลังจากได้เข้ามาอยู่ในจวนใหญ่หลังนี้ ก็ดีอกดีใจมาก เมิ่งเฉียวเอ๋อถึงกับกอดเซียวเชียนเหยาร้องไห้ด้วยความดีใจ เซียวเชียนเหยานึกถึงครอบครัวของภรรยาแต่เดิมที่มีฐานะดี แต่นางก็ยังยืนยันจะแต่งงานกับเขา นับตั้งแต่แต่งเข้ามาก็กตัญญูต่อแม่สามี กลมเกลียวกับคู่สะใภ้ดีต่อน้องสาวของสามี เขาก็รู้สึกซาบซึ้งใจมาก ดังนั้นจึงพูดจาเอาอกเอาใจนาง อีกทั้งยังบอกนางทำนองว่าต่อไปนี้จะได้เสพสุขร่วมกันแล้ว พูดไปพูดมาสองสามีภรรยา ก็เผลอล้มลงเตียง และช่วยกันเขย่าขาเตียงไปรอบหนึ่ง รอจนเสี่ยวเซียนเหยาส่งเสียงคำรามเบาๆ และปลดปล่อยคลื่นร้อนออกจากร่าง เมืองเฉียวเอ๋อก็แทบจะหมดสติ จากนั้นทั้งสองค่อยฝืนลุกจากเตียง แล้วสั่งให้สาวใช้ ยกน้ำร้อนมาให้อาบชำระร่างกาย พอมีเวลานั่งลง ทั้งสองถึงได้รู้ว่าเมื่อครู่เสี่ยวซึงฮาวามาหา เสี่ยวเชียนเหยาหน้าแดงทันที เมืองเฉียวเอ๋อก็ขยี้เท้าด้วยความอับอาย ท่านแม่ต้องรู้แน่ๆ ถึงได้รีบร้อนจากไป น่าอาย โอ๊ย ช่างน่าอายนัก ต้องโทษท่าน ทำไมถึงไม่รู้จักหักห้ามใจ กลางวันแสกๆแท้ๆ เสี่ยวเชียนเหยาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดโพล่งออกมาว่า ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่คนนอก นั่นเป็นท่านแม่ของพวกเรา เมืองเฉียวเอ๋ออยากจะร้องไห้หนักๆ นางทุบอกเขาอย่างแรง พลางถลึงตาใส่ ท่านนี้นะ โชคดีที่ท่านแม่เป็นคนใจกว้าง ไม่ใช่คนชอบคิดเล็กคิดน้อย ไม่อย่างนั้นพวกเรา แม่สามีกับลูกสะใภ้อาจมีเรื่องเข้าใจผิดกัน พอผู้ชายที่โง่เหมือนหมูแบบท่านก็ได้ เสี่ยวเชียนเหยาไม่ยอมรับ เขามองใบหน้างดงามหยาดเยิ้มราวกับดอกไห่ถังหลังฝนตก ของภรรยาและย้อนถามว่า ทำไมข้าถึงโง่เหมือนหมู เมืองเฉียวเอ๋อกัดฟันก่อนจะถอนใจออกมา หลายวันก่อนข้าไล่ท่านแม่ออกไป บังคับให้ไปที่ห้องของท่านพ่อ แล้วตอนนั้นเป็นอย่างไร ทั้งสองคนไม่ได้ทำอะไรกันตลอดทั้งคืน นับตั้งแต่วันนั้นมา พวกท่านไม่เพียงแต่ไม่นอนห้องเดียวกัน แต่ยังเย็นชาต่อกันราวกับคนแปลกหน้า ซ้ำต่อมาเรื่องของเพ่ยเหิง ยังทำให้พวกท่านทะเลาะกันอีก หลังจากกลับมาท่านแม่ร้องไห้จนตาบวมราวกับผลท้อแน่ ในเมื่อท่านแม่ยังอดอยากอยู่ ก็ไม่ควรทำอะไรตามตาแบบนี้ ไม่อย่างนั้นจะไม่เท่ากับจงใจทำให้ท่านแม่ไม่พอใจหรอกหรือ เสี่ยวเชียนเหยาเป็นผู้ชาย ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน ได้ยินเช่นนี้ก็ขมวดคิ้วแน่น ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ควรทำอย่างไรดี จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ